มากๆ แล้วก็เงียบสงบมากแบบ feel ธรรมชาติมาก และเราก็มาแวะที่ร้านขนมนะคะ ขนมแบบอร่อยมากราคา สามสิบห้า หยวน
ทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะคะจากที่สั่งเมื่อกี้ อันนี้นะคะนี่จะเป็นสตรอเบอรี่ผลไม้รวมรวมกับไอศครีมสามรสนี่มันจะเป็นขนมปังกรอบ เราถือแบบนี้นะคะเดี๋ยวหล่น
และเราก็ได้มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตในผาหลงกู้เจิ้นนะ ทุกคนใหญ่มากแล้วที่เนี่ยแบบสแกนจ่ายง่ายมากแบบใช้ Alipay จึ๋งนึงอะ่ะ คือสแกนเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปกินอาหารกลางวันกันนั่นเอง วันนี้เรากินเป็นโต๊ะจีนรวมกับอาหารทะเลนิดหน่อยๆนะคะ เราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูก็เลยเอาบรรยากาศแบบข้างๆร้านมาให้ทุกคนดูก่อนนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระหยกนะคะ ก็จะเป็นวัดที่ชั้นนำของเซี่ยงไฮ้นะคะ นี่เลยสถานที่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขาใช้วัฒนธรรมอะไรในการทำนะคะ
วัดพระหยกขาวเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆในเซี่ยงไฮ้ ซึ่งวัดนี้นะคะสร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดสอง ในสมัยราชวงศ์ชิง ซึ่งที่นี่จะนำพระพุทธรูปหยกสององค์จากพม่าไปยังเซี่ยงไฮ้ และถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของศิลปะจีนดั้งเดิมนั่นเอง ซึ่งจะคล้ายกับสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์ซ่ง ซึ่งที่เนี่ยทุกคนมีสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในวัดก็คือพระพุทธรูปหยกขาว ซึ่งมีความสูง หนึ่งจุดเก้า เมตรนะทุกคน โอ้โห
ในเซี่ยงไฮ้แล้วก็โด่งดังมากๆนะคะสำหรับคนที่จะมาที่เซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมงดงามตอนนี้เรากำลังเดินรอบนะคะ ก็จะมีพระล้อมรอบหมดเลยนะคะ แบบเป็นทางเดินที่แบบมีความสถาปัตยกรรมโบราณนะคะ แล้วก็ถูกสร้างในรูปแบบจีนดั้งเดิมนะคะ แบบเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ซึ่งที่เนี่ยนะคะ พระพุทธรูปนะคะ สูงที่สุดนะคะของที่นี่นะคะ คือพระนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่หลักของเซี่ยงไฮ้กันเลยทีเดียวว่าแบบที่นี่แบบมาแล้วต้องมานะคะ อย่างเช่นนะคะ ก็คือประมาณนี้ จะพาเดินไปดูกันนะคะ คือสถานที่สวยมากมีความแบบโบราณวัฒนธรรมนะคะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะของวัดพระโยกนี่เลย นี่แล้วเขาก็จะแบบนิยมนะคะ เอาเหรียญเนี่ยมาโยนใส่นะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้วัดพระหยกกันนะคะ เราจะให้ทุกคนดูบริเวณภายนอกนะคะ นี่บริเวณภายนอก แม่เขาจะนิยมเอาเหรียญโยนเข้าไปด้วยนะจริงๆแล้ว จะเป็นวัฒนธรรมของเขา นี่แล้วก็จะมีเขียนอะไรต่างๆนะคะบริเวณโดยนอก เขาจะแบบให้เขียนเป็นใบแดงนะคะเนี่ย
เป็นโคม
ห้อยเต็มเลย เป็นวัฒนธรรมที่เซี่ยงไฮ้ที่ดังจริงๆค่ะ
และเรากำลังจะเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเซี่ยงไฮ้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มันน่าสนใจยังไงนะคะกับที่นี่นั่นเอง เดี๋ยวเราวิ่งตามน้องๆแล้วก็ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นแผนภาพทั้งหมดนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์นะคะ ที่เซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ เป็นที่แบบที่เด่นๆมากเราจะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอถ่ายขอไปถ่ายรูปก่อน
ที่นี่คือสวยมากทุกคนเหมาะกับน้องๆที่จะมาเรียนรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ได้เลย และที่เห็นสูงๆนี้นะ สูงมากทุกคน ซึ่งที่เนี่ยสิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือซากของมาเมนซีซอรัสที่แบบเป็นจุดเด่นของที่นี่จริงๆนะคะ เปิดเวลา เก้าโมงถึงห้าโมงนะทุกคน แนะนำให้มาวันธรรมดาจริงๆวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
ตอนนี้นะคะเรามาในวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะ